ถ้าหากว่าคุณเคยชมภาพยนตร์แอนิเมชันเพลงเรื่อง Vivo ที่มีตัวเอกเป็นเจ้าสัตว์มีหางตัวสีเหลือง แน่นอนว่าคุณคงคิดว่ามันคือลิงสายพันธุ์หนึ่งแน่ๆ แต่ความจริงแล้วเจ้าสัตว์ตัวนี้มีชื่อว่าคินคาจู สัตว์ที่ลึกลับและพบตัวได้ยากที่สุดชนิดหนึ่งในธรรมชาติ และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับมันให้มากยิ่งขึ้น คินคาจูมีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศเม็กซิโก และแพร่กระจายอยู่ในป่าฝนเขตร้อนของอเมริกากลางและอเมริกาใต้ ชีวิตส่วนใหญ่ของมันจะอยู่บนต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นเวลากินหรือเวลานอนทำให้มันเป็นสัตว์ที่ลึกลับชนิดหนึ่งที่ยากต่อการศึกษาและสังเกตพฤติกรรมด้วยลักษณะภายนอกของศีรษะและใบหูที่เป็นทรงกลมลำตัวขนาดเล็กที่มีความยาวจากหัวจรดหางเพียง 1.3 เมตรและมีน้ำหนักประมาณ 1.8 ถึง 4.5 กิโลกรัมโดยที่หางของมันนั้นมีความยาว 40-65 เซนติเมตรและมีขนสั้นหนานุ่มสีน้ำเงินทองปนเทาบวกกับอุปนิสัยที่คล้ายกับลิงขนาดเล็กมันจึงถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์ประเภทไพรเมทอย่างลิงแต่ความจริงคินคาจูเป็นสัตว์ในวงโพซิออนิดีโดยมีสัตว์ร่วมวงอย่างแรคคูนโคอาทิสลิงเทลและโอลิงโกแม้ว่าคินคาจูจะถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของสัตว์กินเนื้อเนื่องจากมีฟันที่แหลมคมที่เหมาะกับการฉีกเนื้อมากกว่าการบดเคี้ยวพืชเป็นอาหารแต่อาหารหลักของมันกว่า 90% จะเป็นผลไม้ชนิดต่างๆและจะกินเนื้อของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กแมลงและไข่ของนกในบางครั้งนอกจากนั้นคินคาจูยังโปรดปรานของหวานเป็นอย่างมากโดยมันจะชอบขโมยกินน้ำหวานจากรังผึ้งด้วยการใช้ลิ้นที่เรียวเล็กและยาวกว่า 13 เซนติเมตรในการตวัดกินน้ำหวานจากรังผึ้งจนมันได้รับฉายาอีกอย่างหนึ่งว่าหมีน้ำผึ้งซึ่งมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโปโทสฟาวุสที่แปลว่าผู้ดื่มน้ำสีทองซึ่งบ่งบอกว่ามันเป็นสัตว์ที่โปรดปรานน้ำหวานเป็นอย่างมากนอกจากน้ำผึ้งแล้วมันยังชอบกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ทำให้คินกาจูเป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่มีส่วนช่วยในการผสมพันธุ์ของเกสรดอกไม้จากการดื่มกินน้ำหวานจากดอกไม้ต้นหนึ่งและนำพาละอองเกสรที่ติดอยู่ตามปากและมือไปยังดอกไม้ต้นถัดไปลิ้นของคินกาจูยังสามารถกำจัดปลวกและแมลงที่บุกรุกเข้ามาในรังของมันซึ่งเปรียบเสมือนกับการทำความสะอาดบ้านคินกาจูเป็นนักปีนป่ายจอมผาดโผนที่เชี่ยวชาญและสามารถปีนต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่วไม่แพ้สัตว์จำพวกไพรเมทหางที่แข็งแรงสามารถใช้ยึดจับสิ่งของหรือใช้ยึดเกาะต้นไม้ได้อย่างมั่นคงและเท้าที่มีกรงเล็บที่แหลมคมบวกกับข้อเท้าที่หมุนกลับด้านได้ถึง 180 องศาทำให้มันห้อยโหนและทรงตัวอยู่บนต้นไม้พร้อมกับกินอาหารในท่าทางกลับหัวได้หางที่ยาวและหนานุ่มยังทำหน้าที่เป็นเสื้อกันฝนและเป็นผ้าห่มที่ปกป้องมันจากความชื้นและความหนาวเย็นพวกมันจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่บนยอดไม้ที่สูงจากพื้นดินกว่า 100 ฟุตซึ่งเหมาะสมกับสัตว์ประเภทที่ชอบกินรังผึ้งและผลไม้เป็นของว่างคินกาจูจะออกหากินเฉพาะตอนกลางคืนจนมันได้รับฉายาว่าเป็นสัตว์นักท่องเที่ยวในยามราตรี และใช้เวลาในตอนกลางวันในการนอนหลับและหลบซ่อนตัวอยู่ตามโพรงไม้จากนักล่าอย่างเสือจากัวแมวป่ามาเกลและนกอินทรีฮาปี้มีพฤติกรรมอาศัยอยู่รวมกันเป็นกลุ่มสังคมขนาดเล็กที่ประกอบไปด้วยตัวผู้1ตัวตัวเมีย1ตัวและลูกหลานของมันสมาชิกในกลุ่มเดียวกันจะนอนร่วมกันอยู่ในรังหรือโพรงคินคาจูสามารถผสมพันธุ์กันได้ตลอดทั้งปีโดยมีระยะเวลาในการตั้งครรภ์ 112-118 วันและจะให้กำเนิดลูกน้อยครั้งละ 1-2 ตัวแม่คินคาจูจะมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลลูกๆของมันเป็นเวลา 1-2 สัปดาห์จนกว่าลูกของมันจะลืมตาและเมื่อมีอายุได้ 8 สัปดาห์ลูกน้อยของมันก็จะสามารถใช้หางห้อยโหนตัวได้และสามารถปีนป่ายได้อย่างคล่องแคล่วเมื่อมีอายุประมาณ 3 เดือนพวกมันอาจเข้าสังคมกับสัตว์ชนิดอื่นที่เป็นญาติสนิทกันอย่างโอริงโกในบางครั้งคราวเนื่องจากมีแหล่งที่อยู่อาศัยร่วมกันซึ่งโอริงโกนั้นถือว่าเป็นญาติสนิทที่มีความคล้ายกับคินคาจูมากที่สุดทั้งในด้านรูปร่างและพฤติกรรมโอริงโกจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในตอนกลางวันอยู่บนต้นไม้ของป่าเขตร้อนและดิบชื้นและจะออกตามหาผลไม้และน้ำผึ้งในตอนกลางคืนพวกมันมีลักษณะภายนอกคล้ายกับคินคาจูแตกต่างกันตรงที่มีขนาดตัวที่เล็กกว่ามีสีเข้มกว่าและมีหางเป็นพวงเสียงร้องของคินคาจูจะมีลักษณะแหลมสูงคล้ายกับเสียงนกหวีดและเสียงเห่าเบาๆคล้ายกับเสียงจามเป็นสัตว์ที่มีสายตาไม่ดีหรืออาจเรียกว่าตาบอดสีแต่มีประสาทรับกลิ่นและรับฟังที่ยอดเยี่ยมที่ช่วยป้องกันนักล่าที่กำลังซุ่มโจมตีก่อนจะเข้าถึงตัวมันถึงแม้จะเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กแต่มีอายุยืนยาวกว่า 20 ปีในธรรมชาติและจะมีอายุยืนยาวมากขึ้นในสถานที่เลี้ยงแบบปิดถ้าได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากสถิติสูงสุดของคินคาจูที่ถูกเลี้ยงเอาไว้ในกรงขังนั้นมีอายุขัยมากถึง 41 ปีโดยอายุขัยของคินคาจูนั้นขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่มันอาศัยอยู่แม้ว่าคินคาจูจะยังไม่อยู่ในสถานะของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แต่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าประชากรของพวกมันกำลังลดลงอย่างต่อเนื่องจากการลักลอบล่าสัตว์และการทำลายแหล่งที่อยู่อาศัยในธรรมชาติโดยองค์กรและบริษัทที่ดำเนินการโดยมนุษย์พลานล่าสัตว์ที่ล่าคินคาจูเพื่อกินเนื้อและนำขนไปทำเครื่องนุ่งห่มหรือเพื่อทำการค้าขายสัตว์เลี้ยงแปลกๆให้กับผู้ที่หลงไหลในความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าคินคาจูแต่ถึงอย่างนั้นคินคาจูก็ไม่เหมาะที่จะนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงเนื่องจากมันมีความก้าวร้าวจากสัญชาตญาณของสัตว์ป่าคินคาจูยังเป็นสัตว์ขี้ตกใจและตื่นกลัวได้ง่ายการกระตุ้นเพียงเล็กน้อยอาจช่วยเพิ่มความก้าวร้าวให้มันเข้าโจมตีมนุษย์คินคาจูยังเป็นสัตว์ที่รักอิสระและอยากใช้ชีวิตแบบโลดโผนไปตามต้นไม้ที่มันเคยอยู่ในป่าการนำคินคาจูมาเป็นสัตว์เลี้ยงอาจสร้างความเสียหายให้กับข้าวของภายในบ้านเพราะฉะนั้นหากคุณต้องการไปดูความน่ารักของเจ้าคินคาจู ก็สามารถไปดูได้ในสวนสัตว์ ซึ่งในประเทศไทยของเรามีสวนสัตว์ถึง 3 แห่ง ที่นำเจ้าคินคาจูมาจัดแสดง โดยสามารถไปรับชมได้ที่สวนสัตว์ดุสิต สวนสัตว์นครราชสีมา และสวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี